กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง ผู้ฉลาดพึงรู้ตนจนรู้ทั่ว อย่าเมามัวเพราะโลภและโกรธหลง มีปัญญารู้รอบให้จิตปลง สุขดำรงคงมั่นจนวันตาย ไม่ประมาทพิจารณาปัญญาเกิด ความล้ำเลิศเกิดได้ดั่งใจหมาย สุขในสุขรู้เรียนทุกข์ย่อมสบาย หวังสุดท้ายมุ่งเข้าถึงซึ่งนิพพาน